ทาวน์เฮ้าส์ขนาด ยี่สิบห้า ตารางวาค่ะ ลองมาดูกันว่างบที่ควีนทำไปทั้งหมด หนึ่งล้านบาทเนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง
Baby girl, you're mine. I
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับ Queen Talk สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ Queen จะพาไปรีโนเวทบ้านทาวน์เฮ้าส์ขนาด ยี่สิบห้า ตารางวาค่ะ ลองมาดูกันว่างบที่ควีนทำไปทั้งหมด หนึ่งล้านบาทเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ในขั้นตอนในการที่เรากำลัง on process อยู่นะคะ เริ่มแรกเลยเนี่ยควีนก็ไปซื้อทาวน์เฮาส์หลังนี้มา หน้าตาทาวน์เฮาส์ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ สภาพเดิมๆ แต่ตอนนี้นะคะควีนกำลังทำการปรับปรุงนะคะ ด้วยให้สถาปนิกเนี่ยออกแบบนะคะ บ้านหลังนี้จุดขายของเราก็คือว่าเราจะทำให้บ้านทาวน์เฮาส์มีพื้นที่สีเขียวให้แบบเสมือนบ้านเดี่ยวไปเลยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ หน้าบ้านกับหลังบ้านเนี่ยเราจะเอาต้นไม้นะคะ ไปลงด้วยแล้วเราก็เจาะพื้นชั้นสองนะคะ เพื่อปลูกต้นไม้นะคะ จากชั้นแรกเนี่ยให้ห้องนอนชั้นสองเนี่ยสามารถมองพื้นที่สีเขียวลงมาได้นะคะ แล้วก็พื้นที่ในการใช้สอยจากเดิมเนี่ยมีเพียงแค่สองห้องนอนสองห้องน้ำหลังนี้นะคะควีนก็ให้สถาปนิกเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลนใหม่ทั้งหมดเลย เป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ เราก็จะได้พื้นที่ใช้สอยเข้าเพิ่มเข้ามานะคะ แล้วก็จุดไคลแม็กซ์ของบ้านหลังนี้ก็คือว่าปกติเนี่ยควีนเนี่ยไม่ได้ลงเสาเข็มเพิ่มเลยนะคะ ปกติจะรีโนเวทหลังไหนเนี่ยเราก็ใช้โครงสร้างเดิม แต่หลังนี้นะคะพิเศษตรงที่เราลงเสาเข็มเพิ่มทั้งหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่เราไปถ่ายให้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะควีนก็จะพูดถึงเท่านี้ก่อนสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ แล้วเราลองมาดู อี พี ต่อไป เดี๋ยวเรารอให้บ้านเนี่ยมีความคืบหน้าแล้วก็บ้านหน้าตาเปลี่ยนไปจากนี้อีกสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวควีนจะพาไป on tour เพิ่มนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะควีนต้องฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ เดี๋ยวควีนจะมาบอกความคืบหน้าของบ้านหลังนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ